กลับเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่าจากพวกเราเปิดตำนานครับ โดยในคลิปนี้จะพามาปิดตำนานซีอุย ที่หลายคนตราหน้าเขาว่าเป็นมนุษย์กินคนมากว่า 60 ปี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราลองไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ ซีอุยเป็นชื่อของชาวจีนที่ถูกประหารชีวิตฐานฆ่าเด็ก เขาถูกจับกุมฐานฆ่าเด็กชายสมบูรณ์ บุญยการ ที่จังหวัดระยอง ในปีพุทธศักราช 2501 ต่อมาตำรวจสืบสวนจนได้รับคำสารภาพจากซีอุยว่า ก่อคดีอีกอย่างน้อย 6 คดี ในช่วงปี 2497 ถึง 2501 แบ่งเป็นที่ประจวบคีรีขันธ์ 4 คดี กรุงเทพมหานคร และนครปฐมแห่งละ 1 คดี ศาลอุทธรณ์ตัดสินประหารชีวิต เฉพาะคดีฆ่าเด็กชายสมบูรณ์บุญญาการ อย่างไรก็ดี สื่อมวลชนในขณะนั้น เขียนว่าศพในคดีที่ซีอุยรับสารภาพ มีการหั่นศพและอวัยวะภายในหายไป ทำให้มีข่าวว่าซีอุยเป็นมนุษย์กินคน ต่อมาผู้ใหญ่มักขู่เด็กว่าซีอุยจะมากินตับเพื่อให้อยู่ในโอวาทนั่นเอง ตำนานและประวัติของซีอุย ซีอุยมีชื่อจริงว่าหลีอุยแซ่อึ้ง แต่คนไทยเรียกเพี้ยนเป็นซีอุย เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2470 ตำบลฮุนไหล จังหวัดซัวเถา ประเทศจีน โดยเป็นลูกคนสุดท้องจากจำนวนพี่น้องทั้งหมด 4 คน นายหุนห่อกับนางไปติ้ง แซ่อึ้ง ครอบครัวมีอาชีพทำไร่ มีฐานะยากจน เขาตระเวนตามที่ต่างๆ อยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง มักถูกเด็กด้วยกันทำร้ายและเอาเปรียบ จนเกิดความแค้นในใจ ซีอุยในวัย 18 ปี ถูกเกณฑ์ทหารที่มณฑลเอ้หมิง ในสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สอง ระหว่างสงครามมีครั้งหนึ่งที่ซีอุยตกอยู่ในวงล้อมญี่ปุ่น พร้อมกับทหารจีนคนอื่น เมื่อเสบียงเริ่มหมดลง ซีอุยใช้มีดกรีดศพเพื่อนทหารเพื่อควักหัวใจ ตับและไส้ออกมาต้มกิน หลังสงครามยุติ บ้างว่าซีอุยกลับมาบ้านที่ซัวเถา แต่ด้วยมีฐานะยากจน จึงพยายามดิ้นรนเพื่อย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศไทย บ้างว่า ต่อมาเพื่อนทหารรุ่นเดียวกัน ชวนซีอุยสมัครเข้าทำงานกับบริษัทเดินเรือ ทำได้อยู่ปีเศษ ก็ลอบหนีเข้าประเทศไทยตามเพื่อน บ้างก็ว่าซีอุยถูกเกณฑ์ไปรบกับพวกคอมมิวนิสต์จีนอีก จึงหนีทหารเข้ามาในประเทศไทย ก่อนจะหนีเข้ามาในประเทศไทย ในวันที่ 28 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2489 ทางเรือโปดิว เมื่อซีอุยขึ้นฝั่งประเทศไทย ก็ถูกกักตัวอยู่ที่กองตรวจคนเข้าเมือง 10 วัน ก่อนที่นายทินกีแซ่อึ้งจะมารับรองออกไปได้ จากนั้นก็พักอยู่ที่จังหวัดพระนครที่โรงแรมเทียนจิน ตรอกเทียนกัวเทียน ประมาณ 5-6 วัน ก่อนจะออกเดินทางไปทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตรงกับคำให้การในวันที่ 30 มกราคม 2501 ยืนยันว่ามาอยู่เมืองไทยครั้งแรกที่ตำบลทับสแก ประจวบคีรีขันธ์ หลังจากนั้นซีอุยก็เดินทางไปมาทำงานรับจ้างอยู่หลายที่ ก็ย้ายที่อยู่ไม่มีหลักแหล่ง และยากที่จะจัดลำดับได้ เนื่องจากคำให้การในแต่ละครั้ง ซีอุยระบุชื่อเจ้าของบ้านที่ไปพักไม่ค่อยตรงกัน และมักจะเป็นการอยู่ชั่วคราวสั้นๆ ขึ้นอยู่กับอายุงาน ซีอุยถูกจับขณะกำลังพยายามเผาทำลายศพเด็กชายสมบูรณ์บุญญาการ เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2501 ซีอุยถูกจับได้พร้อมกับหลักฐาน อวัยวะถ้วยชาม แต่แพทย์ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นของมนุษย์ หลังถูกจับได้ สื่อเผยแพร่ภาพเขาหาวอ้าปากกว้าง โดยนำไปสร้างความสยดสยอง ซีอุยถูกจับในคดีเด็กชายสมบูรณ์ที่ระยอง คดีดังกล่าวถูกเชื่อมโยงเข้ากับคดีเก่าอีก2คดี คือคดีฆาตกรรมที่สถานีรถไฟสวนจิตรลดา เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2489 ที่กรุงเทพมหานคร และคดีฆาตกรรมที่องค์พระปฐมเจดีย์ที่นครปฐม เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2500 โดยรูปแบบและการฆาตกรรมลักษณะเดียวกัน ตำรวจจึงมุ่งเป้าไปที่ซีอุย ซีอุยถูกนำตัวมาสอบสวนตั้งแต่คืนวันที่ 27 มกราคม 2501 มีการบันทึกคำเป็นหลักฐาน ลงวันที่ 30 มกราคม เนื่องจากซีอุยพูดและอ่านเขียนแบบไทยไม่ได้ การสอบสวนในแต่ละครั้งจึงมีล่ามจีนอยู่เสมอ เนื้อหาของการบันทึกปากคำฉบับวันที่ 30 มกราคม มี 3 เรื่องใหญ่ๆ คือ ยอมรับคดีที่ระยอง และปฏิเสธข้อกล่าวหาคดีกรุงเทพและคดีนครปฐม ซีอุยยอมรับคดีที่ระยองว่าเป็นการกระทำผิดครั้งแรก โดยกล่าวในว่า ไม่เคยฆ่าคนเพื่อจะเอาตับไตและหัวใจมากินเลย รายชื่อผู้เสียหายที่รับสารภาพ ตำรวจได้รับสารภาพจากซีอุยในคดีฆ่าเด็กทั้งหมด 7 คนดังนี้ 1. เด็กหญิงบังออนพมรสูตร วันที่ 8 เมษายน 2497 อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลักษณะการทำร้ายถูกเชือดคอแต่รอดชีวิต 2. เด็กหญิงนิดแซ่ผู้ วันที่ 10 พฤษภาคม 2497 อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ศพถูกชำแหละ อวัยวะภายในหายไป 3. เด็กหญิงลิ้มเฮียงแซ่เล้า วันที่ 20 มิถุนายน 2497 อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลักษณะการทำร้าย ถูกเชือดคอ และถูกข่มขืนกระทำชำเรา 4. เด็กหญิงกำงันแซ่ลี วันที่ 27 ตุลาคม 2497 อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลักษณะการถูกทำร้าย ถูกเชือดคอ 5. เด็กหญิงลี่จูแซ่ตั้ง วันที่ 28 พฤศจิกายน 2497 อำเภอดุสิต จังหวัดพระนคร ลักษณะการทำร้าย ศพถูกชำแหละ 6. เด็กหญิงจิวจูแซ่ตั้ง วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2500 อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ลักษณะการทำร้าย ศพถูกชำแหละ อวัยวะภายในหายไป 7. เด็กชายสมบูรณ์บุญญาการ วันที่ 27 มกราคม 2501 อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ลักษณะการทำร้าย ศพถูกชำแหละ ตับและหัวใจหายไป และพยายามอำพรางศพด้วยการเผาศพ ศาลอุทธรณ์พิพากษาประหารชีวิต การพิจารณาและคำพิพากษา เริ่มการพิจารณาคดีซีอุย เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2501 เขารับสารภาพทุกข้อกล่าวหา มีน้องของผู้เสียหายที่มีอายุ 6 ขวบ ให้การว่าเห็นเขาพาน้องสาวจากงานตรุษจีนในชัยนาทาวน์กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2497 ซึ่งเป็นคืนก่อนพบศพเธอ ก่อนพิจารณาคดีเขากินเวลา 9 วัน ศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิต แต่ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต เพราะจำเลยยอมรับสารภาพ แต่ตำรวจอุทธรณ์เพราะเห็นว่ามีหลักฐานเพียงพอ เขาจึงถูกศาลอุทธรณ์และตัดสินประหารชีวิต เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2501 และมีการประหารชีวิตด้วยการยิงเป้า เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2502 และหลังจากการถูกประหารชีวิต ศพของนายซีอุย ถูกมาดองเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ ภายในโรงพยาบาลศิริราชนับตั้งแต่นั้น คืนความยุติธรรม คืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับซีอุย การเคลื่อนไหวนี้มีขึ้นหลังจากผู้เข้าใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่ง ผ่านเว็บไซต์ change.org เมื่อเดือนพฤษภาคม ปี 2562 ให้โรงพยาบาลศิริราช ปลดป้ายมนุษย์กินคน ที่ติดอยู่ใกล้กับร่างของซีอุย และนำร่างของนายซีอุยออกจากการจัดแสดง เพื่อคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับผู้เสียชีวิตรายนี้ ส่วนผู้ตั้งแคมเปญเว็บไซต์ดังกล่าว ระบุว่าซีอุยอาจไม่ใช่มนุษย์กินคนอย่างที่หลายคนเข้าใจ หลังจากนั้นโรงพยาบาลศิริราชก็ปลดป้ายมนุษย์กินคนออก และยกย่องให้ซีอุยเป็นอาจารย์ใหญ่ ทั้งยังประกาศตามหาญาติของผู้เสียชีวิต เพื่อนำร่างไปประกอบพิธีตามความเชื่อ อย่างไรก็ตาม ผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นญาติกลับไม่มีเอกสารมายืนยันตัวตน จึงยังไม่ได้จัดงานฌาปนกิจ จนมีการพูดคุยกันของหน่วยงานต่างๆ และนำมาสู่การที่เรือนจำกลางบางขวาง จังหวัดนนทบุรี จะเป็นผู้ดำเนินการฌาปนกิจในวันที่ 23 กรกฎาคม 2563 นั่นเอง และก่อนจากกันไปในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเปิดตำนาน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ